ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันในหัวข้อ Pick a card คุณจะได้ไปต่างประเทศไหมนะคะ จริงๆหัวข้อนี้เราอยากทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่า ยังไม่มีโอกาสได้ทำสักที ก็วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีที่จะได้มาทำหัวข้อนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้เรามีการ์ดมาให้ทุกคนเลือกทั้งหมด 5 ใบ <laughs> ด้วยกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นแบบการถามตอบแบบสั้นๆนะคะ ว่าได้หรือไม่ได้ แล้วก็อาจจะแบบบอกนิดหน่อยว่าได้ยังไงนะคะ ก็ หลังไพ่ ความหมายหลังไพ่จะ ความหมายหลังการ์ดจะไม่ได้ เอามารวมในการทำนายในครั้งนี้นะคะ แค่ให้เลือกหน้าไพ่เฉยๆเนาะ การ์ดจะเริ่มจากใบนี้เป็นใบที่1นะคะ ใบที่2 ใบที่3 ใบที่4 และใบที่5ค่ะ ขอให้ทุกคนใช้ สมาธิในการเลือกการ์ดที่ดึงดูดตาดึงดูดใจมากที่สุด หรือถ้าใครยังทำสมาธิไม่ได้ยังเลือกไม่ได้ขอให้กด pause ไว้ก่อน เราไปเริ่มกันกับเพื่อนๆ ใบที่1กันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ไพ่สำรับบอสซ่าทาโร่ในการทำนายนะคะ เรามาดูกันว่าเพื่อนๆกองที่1จะได้มีโอกาสไปต่างประเทศไหมคะ โอเค รักไม่มีเงื่อนไข เพื่อนๆกองที่1คะ คุณได้ไพ่ The Empress นะคะ ถามว่าคุณจะมีโอกาสได้ไปต่างประเทศไหม ได้ค่ะ เรามองว่าได้แน่นอนนะคะ สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนา หรืออะไรที่คุณต้องการเนี่ย คุณจะได้ดังตามที่คุณหวังไว้เลยนะคะ คุณมีความฝันหรือมีอะไรในสิ่งที่คุณอยากทำ คุณก็จะได้ทำในสิ่งนั้นนะคะ ใครที่ต้องการที่อยากจะ ย้ายไปต่างประเทศ หรือทำงานต่างประเทศ หรือไปเที่ยวต่างประเทศ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับต่างประเทศ คุณก็จะได้ทำนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณ พร้อมแล้ว พร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ พร้อมที่จะ ทำสิ่งใหม่ๆ พร้อมที่จะนำพาชีวิตของตัวเอง ก้าวไปสู่ในโลกใบใหม่ ไปพบเจอสิ่งใหม่ๆ ประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆ คุณพร้อม สำหรับการเปิดประตูสู่โลกใบใหม่ มากแล้วจริงๆค่ะ ระยะเวลาที่จะเกิดเหตุการณ์นี้อยู่ในช่วงของเดือนมิถุนาถึงกรกฎาคมนะคะ ถ้ายังไม่เกิดในมิถุนาหรือกรกฎาคมที่ผ่านมาอาจจะเป็นมิถุนายนหรือกรกฎาคมของปีหน้าก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆกองที่1 ถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มาดูกันว่าเพื่อนๆกองที่2จะมีโอกาสได้ไปต่างประเทศไหมนะคะ ไม่ยอมรับผิด สำหรับเพื่อนๆกองที่2คุณได้ไพ่ Page of Swords นะคะ ถามว่าคุณจะได้มีโอกาสไปต่างประเทศไหม เรามองว่าได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆ energy ของเพื่อนๆกองที่2เนี่ย คุณเป็นคนที่ได้มีโอกาสที่จะเดินทางอยู่บ่อยครั้งอยู่แล้ว และครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการเดินทางของคุณเช่นกัน ถ้าคุณรอที่จะ ไปต่างประเทศหรือรอไปเรียนต่อหรืออะไรก็ตามนะคะ คุณจะได้มีโอกาสไป ต่างประเทศ ใครที่รอโอกาสการทำงานในต่างประเทศก็จะได้มีโอกาสในการทำงานต่างประเทศ แล้วก็ได้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีน่ารักแล้วก็ฉลาดด้วยนะคะ คุณก็แต่ว่ามันก็จะมาพร้อมกับอุปสรรคปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะต้องทำให้คุณ ต้องแก้ไขนิดนึง แต่ดูแล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ ซึ่ง ทุกอย่างก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ
ระยะเวลาที่จะเกิดเหตุการณ์นี้จะอยู่ในช่วงของเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมนะคะ ถ้ายังไม่เจอในปีนี้ก็จะเป็นในเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมของปีหน้านั่นเองค่ะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆกองที่ 2 ถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
โอเคค่ะ เรามาดูกันว่าเพื่อนๆกองที่3จะได้มีโอกาสไปต่างประเทศไหมนะคะ โอเค <laughs> น้องอยากบอก น้องคือวัฏจักรนะคะ สำหรับเพื่อนๆกองที่3คุณได้ไพ่ Two of Pentacles นะคะ ถามว่าจะมีโอกาสได้ไปต่างประเทศไหม เรามองว่ายัง 50-50 นะคะ เพราะอะไร เพราะว่า ตอนนี้การงานของคุณมีโอกาสทางด้านการงานพร้อมเข้ามาพร้อมกัน2ทางเลย หรือไม่ได้เฉพาะเจาะจงในเรื่องของการงาน อาจจะเป็นตัวเลือกต่างๆ ที่เข้ามา2ทาง ไม่ว่าจะเป็นคนที่กำลังมองหางานใหม่ หรือน้องๆที่กำลังมองหาที่เรียนใหม่ อาจจะ สมัครไว้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตอนนี้คือ option มันเข้ามาพร้อมกัน2ทางด้วยกัน อาจจะเป็น1ในประเทศและ2คือต่างประเทศ ซึ่งมันเป็น option ที่ ดีสูสี มีความมี value ที่เท่าเท่ากันเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณต้อง มีการตัดสินใจแล้วก็ จัดสมดุลให้ดีนะคะว่า คุณจะเลือก ทางไหน อย่างที่บอกว่ามัน 50-50 เพราะว่าถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ในประเทศ คุณก็จะไม่ได้ไปต่างประเทศนั่นเองค่ะ <laughs> แต่เรามองว่าการเดินทางในครั้งนี้ journey ของคุณในครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะล่าช้าออกไปนิดนึงนะคะ อาจจะด้วยติด accident อะไรต่างๆ อาจจะทำให้ มัน เลื่อนออกไป ช้าลงกว่าเดิม
เหตุการณ์ คำตอบที่คุณจะได้รับภายใน 2 วัน 2 สัปดาห์ หรือ 2 ปีก็ได้นะคะ หรือเป็น energy ของ เพื่อนๆราศีพฤษภกันและมังกร ถ้าเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 3 ที่เข้ามาดูเป็น เพื่อนๆชาวราศีพฤษภกันมังกรก็ ยินดีด้วยค่ะ <laughs> นี่คือเรื่องราวของเพื่อนๆกองที่ 3 นะคะ นี่คือเรื่องราวของคุณ เรื่องราวของเพื่อนๆราศีพฤษภกันมังกรนั่นเองค่ะ ถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆกองที่ 4 เรามาดูกันว่า คุณจะได้มีโอกาสไปต่างประเทศไหมนะคะ จุดอิ่มตัวสำหรับเพื่อนๆกองที่ 4 นะคะ คุณได้ไพ่จุดอิ่มตัวหรือก็คือไพ่ Eight of Pentacles เอ้ย <laughs> Ace of Cups ค่ะ ถามว่าคุณจะได้มีโอกาสไปต่างประเทศไหม เรามองว่าได้ค่ะ แต่ว่าจะมีติดอยู่เล็กๆน้อยๆ คือคุณกลัวการเปลี่ยนแปลง คุณกลัวการเปลี่ยนแปลงมาก <laughs> คุณอยากเริ่มต้นใหม่นะ แต่คุณกลัว คุณอยาก เปลี่ยนแปลงนะ อยากออกจากสภาพแวดล้อมเดิมๆ การงานเดิมๆ การทำอะไรที่มันเดิมๆ แต่ว่าคุณยังตัดสินใจไม่ได้ เพราะคุณกลัวมากๆเลย กลัวว่าถ้า ตัดสินใจไปแล้ว ลองทำในสิ่งใหม่ๆไปแล้ว มันจะไม่ดีเท่า สิ่งที่คุณเป็นอยู่ แต่เรามองว่า เราอยากให้คุณ กล้าที่จะออกมาจาก comfort zone ของคุณนะคะ คุณมีอยู่แล้วแหละ คุณคิดอยู่แล้วว่าคุณอยากเปลี่ยนแปลง คุณอยากเปลี่ยนงานใหม่ แล้วก็คุณอยากที่จะ ทำอะไรใหม่ๆ ไปต่างประเทศก็ได้ หรือไปหาประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆ ไป work and travel work and holiday หรือไปทำอะไร เพื่อให้ชีวิตคุณมัน เกิดการเปลี่ยนแปลง เรามองว่าคุณต้อง อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ออกจาก comfort zone ของคุณออกมาก่อนนะคะ แล้วคุณก็จะได้พบกับ ความประสบความสำเร็จแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
เพราะเนี่ยมันถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะต้องเริ่มต้น ทำอะไรใหม่ๆ หารายได้เพิ่มไหม หรือ ลงทุนทำอะไรใหม่ๆ เปลี่ยนงานใหม่ ที่มาจากแรงบันดาลใจของคุณจริงๆ เพราะคุณถึงจุดอิ่มตัวแล้ว คุณพอแล้วกับงานเก่า แต่ว่ายังติดอยู่นิดนึงว่าแบบ งานเก่ามันมั่นคงนะ แล้วก็ ถ้าไปแล้วมันจะดีไหมนะ เราบอกว่าดีค่ะ เรามองว่าดี ให้คุณ กล้าที่จะ เปลี่ยนแปลง ระยะเวลาที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ของเพื่อนๆกองที่4นะคะ เรามองว่าจะได้คำตอบ 8 วันหลังจากนี้ 8 สัปดาห์หลังจากนี้ หรือ 8 เดือนหลังจากนี้นะคะ เป็น energy ของเพื่อนๆชาวราศีมีน กรกฎ แล้วก็พิจิก สำหรับเพื่อนๆกองที่4ก็มีแค่นี้ค่ะ เราไปต่อกันกับเพื่อนๆกองที่5กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกองที่5กองสุดท้ายแล้วเรามาดูกันว่าคุณจะได้มีโอกาสไปต่างประเทศไหมนะคะ มีใครอยากกินไอติมไหมคะ <laughs> โอ้ย สมาธิหลุดเลย โอเค จูนใหม่จูนใหม่ ลืมตาดูโลก สำหรับเพื่อนๆกองที่5นะคะ คุณได้ไพ่ Ace of Cups นะคะ ถามว่าจะมีโอกาสได้ไป ต่างประเทศไหม เราบอกว่าได้ค่ะ ได้แน่นอนเลย คุณกำลังจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆที่คุณมีความสุขกับมันมากเลยอะ คุณรอคอยมันมานานแล้วคุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณได้เลือกไปตอนนี้และกำลังที่จะทำนะคะ จะได้เริ่มต้นทำในสิ่งที่คุณรัก คุณอาจจะได้ ทำงานในสิ่งที่คุณรัก เริ่มต้นงานใหม่ในต่างประเทศ ได้เริ่มต้น สถานที่เรียนใหม่ในต่างประเทศ ใครที่กำลังสมัครงานไว้ ในต่างประเทศหรือ กำลังมองหางานใหม่เนี่ย เตรียมเริ่มงานใหม่ได้เลยค่ะ แล้วก็งานเนี้ยจะเป็นงานที่คุณชอบมาก คุณแฮปปี้ คุณมีความสุขมากเลยอะ แล้วคุณจะได้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดี เพื่อนร่วมงานที่คุณอยู่ด้วยแล้วมีความสุข อยากตื่นขึ้นมาทำงานทุกเช้าเลย เพื่อนๆกองนี้คือ energy คือ happy มากกับงานใหม่ที่คุณจะได้ หรือสิ่งใหม่ที่คุณจะได้รับ จะได้เริ่มต้นในสิ่งที่อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการงานอย่างเดียวก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆที่คุณจะได้เริ่มต้นทำมันด้วยความสุขด้วยความรักด้วย passion ของคุณในต่างประเทศ คุณจะได้มีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม happy กว่าเดิม แล้วก็เจอสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ที่มันสามารถทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปได้เลย เจอเพื่อนใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ แล้วก็เจอคนรักใหม่ด้วยนะ <laughs> หรือใครที่กำลังรอคอยความรักก็จะได้ความรักจากการไปต่างประเทศในครั้งนี้นะคะ ระยะเวลาที่จะเกิดเหตุการณ์นี้เรามองว่าอยู่ในช่วงของเดือนมิถุนากรกฎาและสิงหาคม มันอาจจะผ่านไปแล้ว คุณอาจจะได้เจอแล้ว เมื่อมิถุนากรกฎาสิงหาคมที่ผ่านมา หรือถ้ายังไม่เจออาจจะเป็นมิถุนากรกฎาและสิงหาคมปีหน้าก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ ยังไงถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย